สวัสดีครับ ผมปุ้ยเจบีชาแนลครับพาพี่น้องเข้าสู่ช่องปุ้ยเจบีเรคคอร์ดชาแนลมื้อนี้พ่อครับ
ออยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะนี่
<laughs> สวัสดี
เออซื้อยังก็
ชื่อออยค่ะ
น้องอเจบีครับเด็กใหม่ค่ะเจบีฮะเอา
ค่ะ
สวัสดีครับผมอาวทิดหล่า เจ บี Channel ครับ มื้อนี้มีโอกาสดีครับได้มา กินข้าวกับสาวสวย
อืมมื้อนี้กินหอย
นางเอกหรือว่านักร้อง ผู้หญิงเบอร์แรกของค่าย เจ บีเนาะครับเนาะ
เขาเขาต้องว่าเป็นภาพรวมว่า
ครับ
ศิลปิน
ศิลปินอ่า
นักร้องกับแมนนะครับถ่ายทำก็ใช่
อ่าใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวที่พาเหตุเก็บอีกบ้านเกิดที่ไสก่อนนั่ง
ศิลปิน
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อืมขอนแก่นนะครับ
จ้ะ
สาวขอนแก่นมีแต่ผู้งาม
อำเภอแห้ง
อำเภอสีชมพู
สีชมพูเหมือนสีหัวใจพี่ขวัญเลย
<laughs> โอ้ยคน
ตำบล
ตำบลวังเพิ่มค่ะ
กำลังมีความรัก
ตำบลวังเพิ่มครับอำเภอสีชมพูจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
โอ้ขอนแก่น
<laughs> ขอนแก่นตัว
อ่ะ มื่อนี้พาพี่น้องกินอย่างนั่ง
จีหอย
เฮ้ย กินยังก่อน
จีหอยเอาจีหอยอีหลีเอาที่ละ
โอ้ย
เออจะเขียน
โอ้ย
นี่ไหม
อย่าผวนข้ามเด้ออาจารย์
นี่นี่ จีหอย
เอาครับ อาอาจารย์ปุ๋ยชิมมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ผักกับมีเด้มัน อืมบ่เผ็ดปวดตี มันต้องมันต้อง
บักพริกจักน้อยครับนี่
โว้ว
ตามอายุ
โอ้
ห้าสิบ
เอาตี บักลาพี่นาคทหารเนี่ย
บ่โอ้อาแต่ตามนั้น
หอยโขงหอยปังพี่น้อง
เอาตาออกแล้วไป
เออ
โอ้เนี่ยมันว่าแม่นนั่นเนาะ
ว้าว
เฮ้ย ยัง อาจารย์
แซ่บ
ตกใจเบิดนึกว่ามันลูกตกเฮียน
อืมเอา อืมเอาเอา
เอาเอาให้
อ่าผู้อาวุโส
เอาเอาสัน
อ่าผู้ใหญ่ก่อนอ่า
เอาลองเบิ่งนะครับซิมเบิ่ง
ไอ้ดาบเพชรหน่อยเพชรหลาย
ไหนมาให้ฉันลองชิมดูสิ
น้องอันตดแตก
ฮะ อ่ะ
ฟังยาวประเดี๋ยวมันก็ดึงออกยากเลย
วาย
ให้แมงวันหน่อย
หอยมันอันย่างอัน
แซ่บครับแซ่บ
แห้ง
แซ่บไปเหลือแซ่บไปเหลือ
เอาอะไรคอมไว้นะ
สั่งสดๆมาได้พี่น้องนี่
แบบไม่ได้ตัวเลย บ่เสียมากินน้ำกันบ้างเลยกันผู้อยู่ใกล้
อืม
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 น่าครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ตุ้มลมทิพเก้า
กันผู้อยู่ใกล้มันเสือกินเองก็จะรอดว่า
อืม
เอา ก็ยังดีการว่ามันตัดอีกแล้วของเจ้า
หืม อาจารย์ขวัญจับไล่นอนไหม
อืม
เออ
นะ
เมื่อนี้พาพี่น้องกินหอยครับ
หัวไหลย่นบ้างครับ
ดีการดีกว่า
มื้อนี้อยู่นำกันกับน้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมเบิ่งให้มา
ได้แล้วได้
องออย นะครับ
กดปุ่มมันเดี๋ยวมันมีตัวเลขแล่นอยู่ข้างล่าง
เป็นน้องใหม่ในค่ายครับ น้องใหม่ในสังกัด เจ บี เรคคอร์ด
อืม
บัดนี้ไอ้ละไอ้ายสิพาปวงพาโซเฮ็ดบาทเป็นปวงไปแล้วบาทนี่
อืม
มันจะได้เข้าช่องไอ้ายดูๆเด้อ เดี๋ยว
น้องออยต้องทำใจด้วยกันยุคเขาแจ้งนี่อืม
อายุ
อืม กันยุคแจ้งนี่ต้องทำใจวันเนาะ
อืม
อืม
อืม ได้ได้ได้แซ่บ
สิสิอันสิอันรักษาความสวยเจ้าของอยู่ว่ากันเขามาแกงเนี่ย อาจารย์ปุ้ย
เขาเอิ้นว่าจงเก็บตรงอยู่ของอยู่
เดี๋ยวส่งให้อยู่เด้อ ศิลปินเฮา
อย่าเผลอเผลอสึกแกล้ง
น้องออยเขาเป็นคนเสียงดีครับเสียงผมฟังดูแล้วผ่าน เสียงเขาจะออกไปทางไม้เมืองหน่อยนึง แต่มันก็เป็นเส้นเสียงเอกลักษณ์เขาอยู่ ครับเอาให้ผ่านครับ คอมเมนต์มาแล้วตอนอาจารย์เล่าทดสอบ
อืม เนาะ อาจารย์ก็สิก็เบอร์เพียงผมยืนบ่ครับ
ครับผม
เข้าใจอ่ะ ใช่ไหม
ผมผมความเขาเลยแต่ว่าผมไม่มีเงินให้อาจารย์
เอาใส่ขึ้นอยู่บ่
บ่ได้ใส่
แล้วแล้ว
ง่ายลูกศิษย์ลูกหา ใส่ใจใส่น้ำผมนี่ละ
อืม ของเลยกับติดเด้อ
วิ
ครับอาเทลาก็จะ cover เพลง เพื่อนแท้สี่สิบดีกรีนะครับของ
ไปลองเอาไปลอง ไปลอง
ของ ของอาจารย์ปุ้ยเจบีครับผมเจ้าของฉบับ
บาด
มือนี่
ต้น บ่แม่นเจ้าของฉบับต้นฉบับ
ต้นฉบับอืมอืม
เออ ฝากไว้น้ำแน่พี่น้อง
ต้นฉบับครับ อืมดีใจหลายมาแต่มากิน
หอยจีหอย
จี้หอยครับมัน เจ้าของไอ้ ต้นฉบับเพลง สี่สิบดีกรีเพื่อนแท้สี่สิบดีกรี
เพื่อแท้เพื่อแท้ เพลงกับบ่ทันดังเนาะพี่น้อง ครับ
ก็ฝากเอาที่ลาฝากติดตามด้วยครับเด้อเวลา cover ก็ ช่วยกันเข้าไปเที่ยวเป็นแรงใจให้เอาน้ำนะ
ถือไว้ครับ
หลังจาก cover เสร็จเรียบร้อย
อืมอืม กับปากเจ้าของ
ฝากให้ติดตามน้ำนะครับ
เออนั่นเลย
จับยืดก่อน
อืมครับ
ขอท้าย
ที่เรียกไว้ใส่ตำบักหุ่งได้เอา
เนี่ย
อืม
อืม ผมว่ากินเป็นบ้างเนี่ยก็กินจนมั้ง
จ้ะ
เป็น
อืม อาคามาพี่น้องแซ่บแซ่บ
ขอนแก่นมันนี่ไหมว่าเป็นยังไงเนาะ
ขอทางอืม คนอีสานด้วยกัน
อืมบ่แม่นคนอีสานคนขอนแก่นยังวะ
จะกินเป็นยัง อ๋อเออเอา
อืม
ตามนั้น
<laughs>
โอ้ยนออาจารย์นะ เอา ล้างเลย
เดี๋ยว
ไปอายเราสิกินต่อ
อ้าวไปอะไร
เป็นครับเป็นแนวพี่น้องเอ้ย
เอ้า
จำ
พี่โก้
อืมเดี๋ยวก่อน
พี่โก้มาดิ
มามาดิเชิญท่าน
มาเลยพอดีเลยมานี่นะ
เชิญครับเชิญครับ
ตรงไหนตรงไหนได้ตรงไหนได้
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
ตากล้องตรงไหนตรงไหนได้
จันมุมจันก้นนะ
ตรงไหนเออเออเอาเอาเอา
โอ้ โห
เออเออเอา
เอา
เออ
อืม
เอา
อืม
ได้ไหม เออจัดเลยได้ไหม
โอเคป่ะ โอเคป่ะอืม
ไม่กูนี่ไม่เห็นกูจัดเลยใช่ไหม พี่โกจังครับพี่โกจังตัวแสบนะครับพี่โกจังเจบี
เออกูจังตัวแสบ
อันนี้อันนี้น้องสาวเพิ่นนั่งนี่แหละนั่งนี่เออนั่งนี่เออ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
น้องสาวกับหลานสาว
เออนั่งเนี่ย อันนี้น้อง
น้องครับน้อง
กับ
โอ้
กับ น้องออย
น้อง
สดได้น้อง
นะครับ
ออยเจ
ออยเด้อ
ค่ะ
บีครับ
จ้ะ
เอา
เป็นน้องของพี่โกนะครับเป็นน้องหักน้องแพงนะครับ
อืมเนี่ยแน่นอนนึง ตามนี่แล้วก็
กะ กินกินกินได้ไหมหอย
ได้อร่อย
อร่อย
ของมักเลยเปล่าอาจารย์
หิว
อะไร
ของมักเลยไหมหอยอ่ะ
ไม่ ไม่คุยแล้วหิว
อ้าวอ้าว
เออกินอ่ะกินอ่ะพี่กินไปเลยช่องผมผมปล่อยกินเลยอืม คุยด้วยโปรโมทโฆษณาด้วย
อืมอืม
ฝากช่องด้วย
ช่องอะไร
ไม่ช่องผมอะช่องผมด้วยช่องช่องพี่ก็ฝากได้ฝากเลยอันนี้ช่องผม
ดูช่องใคร ฝาก ฝากช่องจ่าบอยเจบี
อืม
โอ้ยอันนี้ช่องผมอันนี้กล้องหลักอยู่นี่นี่นี่
อืม
วางยาหรือเปล่าตัดต่อได้
จับน้องเอ้ยมามา
ไปยัง ได้นะได้นะ
เอาไปเลยตัวเราแกไปเลย
ช่องไหนนะช่องพี่
ช่องผมเองช่อง โกจังเจบีครับผม
อืมแล้วแล้วมี
แล้วก็
เฮ้ยตัวของแท้ครับ
อะไรนะ
มี TikTok ครับ
พี่น้อง
อ๋อติ๊ก
โกจังเจบีเหมือนกันครับ
อ๋อมีติ๊กติ๊กอีกไอ้เงาะป่าปาตะลุยของพี่ไหม
แซ่บแซ่บ
แล้วป้าพาตะลุยไม่ใช้แล้วพี่
ไม่ใช่เลยเหรอ
เดี๋ยวคนมันงง เพราะเพราะว่า
อ๋อ
TikTok ผมก็ใช้โกจังเจบีก็เลย
อืมก็
อืม
ทำมาเป็น
ยังเจเบแหละเท่แล้ว
ครับ
ทั้ง
ยาวแล้ว
อันนี้เลย
เป็นไงพี่อร่อยไหม ไม่ไม่หอยนี่อร่อยไหมเผ็ดไหมจัดจ้านไหมหรือไง
ใช่ครับ
ครับ
เฮ้ยใครกินหอยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มึงใครกินส้มดิ
บอยว่าอย่างแน่ว่าว่าอย่างแน่ว่าบอกพี่บอกน้องแต่ว่า
ก็ฝากติดตาม
วันไหนจบรายการบุนี่
ฝากติดตามน้องออยน้ำเนื้อจ้า
มันบริเบิ่งใจหน้าที่บ่ตัวเก่า
ไป
เออ บอเดี๋ยวนี้นักขาเลยปวดขาเลย
เอาอีกยังแค่ที่ที่
เอาฝากเอาน้องออยฝากฝากติดตามผลงานหน่อยน้องออย
เอาบ่ไปยัง เอาเต็มที่พี่ก็พี่เอาเต็มที่ในช่องผมนี่พี่ทำอะไรพี่ทำเลยอ่ะเต็มที่เอา
ยังไม่มีผลงานเลย
ฝากติดตามไง
อ่ะ
พี่พูดเองนะ
เออ
เฮ้ยเอาท่าไปดิ
อืม
น้องอาร์ตเอาท่ามา
อืมเอา ขอตัวเด้ออาจารย์ขวัญด้วยนั่งขางผู้สาว
เออ
โอเคโอเคครับ นี่อะไรครับ
มา
อืม
แฟนเขาผู้สาวอ้ายตัวแฟนคลับสาว
เอออ่า
ตาลาลา
อืม
ตาลาตาลาลา
มันเปื้อนไหมอ่ะเปื้อนมันเปื้อนไหม เขาตีเขาไม่ตีอย่างนี้
อืม อืมคือไงลองใหม่สิเอามา
ตีอย่างนี้ตียังไงมันต้อง
อืม อ๋อเนี่ย
นี่ เออ
ไม่น่ามาเล่นเลย
เอาน้องอันปิดไว้ด้วย
โอ้ยโยนทิ้ง
ไม่ได้เดี๋ยวได้เล่นอีก
แซ่บครับแซ่บ
เสียงดี เสียงดี
จีหอย
ชัดเจน
ปิดไว้หน่อยครับคนสวย
ชัดเจนต้องชัดเจนแซ่บวะแซ่บไป แซ่บมั้ย
อ่ะอาทิตย์หน้ามากี่โมง
มาสักพักนึง
อย่าคุยเรื่องอื่นที่อยู่ช่องผมนี่คุย
มาสักพักแล้วครับอืม
อะไรของพี่เนี่ย
โอ้ แล้ว
ทำเย็บก่อนทำเย็บก่อน
เอาเรื่องแซ่บก่อนเนี่ย
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
ออยออยพูดอะไรหน่อยบอกอย่างเนี้ย
อืม
ฝากช่อง
ฝากติดตามฝากช่องฝาก
ฝากติดตาม
อ๋อฝากติดตามด้วยนะคะออยค่ะ
อย่างนั้นหรอก
น้องออยเจบี
อืม
โอ้ยเจบีด้วยจ้ะ
เอบ
น้องออยเจบีนะครับฝากติดตาม
ี
เดี๋ยว
น้องเขาด้วยเขาก็จะมาทำคอนเทนต์ทำผลงานเพลง
ได้อัดเย็นนี้เปล่าอัดเพลง
ใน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 สังกัดของเจบี
ได้ยังไงร้องได้ยังไง
Record นี่แหละครับ
ก็ได้
ลงได้แล้ว
ได้
ติดตามน้องเขาด้วยนะครับ
อ่ะ วันนี้กะจิ จากพี่จากน้องเลย สวัสดีครับคลิปนี้จากพี่จากน้องไปก่อนสวัสดีครับพ่อพี่น้องแซ่บสำนีครับผมสวัสดีคร
ครับเอาที่ลาสมีนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครัั
บ
บ
เอาเป็นไร